สวัสดีค่ะ ลัดดาพาแก้วนะคะ หรือที่ใครๆหลายๆคนอาจจะรู้จักในนามหนิงเด็กดำก็ได้ค่ะ จริงๆหนิงเองเนี่ยเป็นคนจังหวัดนครสวรรค์นะคะ แต่ว่าย้ายมาอยู่ที่จังหวัดระยองตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เลยค่ะ เพื่อโอกาสทางการศึกษานะคะ หลังจากที่จบ ปวช แล้วเนี่ยก็เริ่มงานทันทีเลยค่ะ ทำงานตั้งแต่อายุ สิบแปด เลยนะคะ เปลี่ยนงานมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ได้เข้าไปทำงานที่นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดนะคะ เป็นบริษัท แห่งหนึ่งที่ถือว่ามีความมั่นคงพอสมควรเลยนะคะ ระหว่างที่ทำงานที่นี่นะคะ มีโอกาสได้ศึกษาเพิ่มเติมอีกนะคะ เพราะว่าในใจเราเนี่ยเราจะไม่จบแค่ปวชแน่นอนนะคะ ก็เลยใช้เวลาว่างในช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยเรียนปริญญาตรีจนจบ หลังจากที่จบแล้วเนี่ยก็มีความรู้สึก เอ้ยทำไมเวลาฉันว่างเยอะเลยอะช่วงวันเสาร์อาทิตย์ทำอะไรดีเริ่มแบบเริ่มมองหา ว่าเราจะทำอะไรได้อีก ที่จะสามารถสร้างรายได้ให้กับเราเพิ่มนอกจากงานประจำนะคะ ก็เลยได้โอกาสได้เข้าสู่ธุรกิจประกันชีวิตในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะคะ แต่ว่าหลังจากที่ทำงานประจำมาได้ สิบสาม ปี ก็เริ่มรู้สึก เอ่อ อยากที่จะออกมาทำประกันอย่างเต็มตัว คืออยากจริงๆเป็นคนอยากที่อยากอยากจะดูแลลูกเลี้ยงลูกเองนะคะ ก็เลย ลาออกจากงานประจำเพื่อมาทำประกันชีวิตอย่างเต็มตัว เพื่อใช้เวลาเนี่ยดูแลลูกแล้วก็ดูแลครอบครัวนะคะ เราก็รู้สึกว่าอ่ะ ฉันจะทำอะไรดีนะ ที่มันจะสามารถควบคู่ไปกับงานประกันชีวิตได้ ก็วันหนึ่งไปหาลูกค้าท่านหนึ่ง ลูกค้าเขาเลยบอกว่า เอ้ยหนิงทำไมแกไม่ทำประกันรถด้วยวะ ปิ๊งไอเดียทันทีขึ้นมาเลยค่ะ ใช่สิ เราต้องขายประกันรถ จำได้ว่ามีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยเขาทำเป็นโบรกเกอร์ขายประกันรถ ขายประกันอะไรต่างๆ ที่ไม่ใช่ประกันชีวิตเนาะ ก็เลยเดินเข้าไปคุยกับเขาเลย ขอเป็นฟรีแลนซ์ไปขายให้กับลูกค้าโดยที่ส่งให้เพื่อนเราแล้วก็ขอแบ่งกับคอมมิชชั่นกับเขาตรงนั้นเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยพอวันหนึ่งทำฟรีแลนซ์ได้ประมาณสักปีไม่ไม่ถึงปีเดียวค่ะ ก็มีลูกค้าอีกท่านหนึ่งทัก อ้าวทำประกันรถแล้วเหรอ เนี่ยทำประกันรถทำไมไม่ทำกับมิตรแท้ล่ะ มิตรแท้ดีมากๆเลยนะ ขับรถไปสมัครเป็นตัวแทนประกันรถยนต์หรือประกันวินาศภัยเนี่ยกับสำนักงานมิตรแท้ที่จังหวัดระยองโดยตรง นั่นก็คือสำนักงานของคุณพิพัฒน์หนูเรียงสายนั่นเองค่ะ หลังจากที่เข้าสู่มิตรแท้ประกันภัยนะคะ เริ่มแรกเนี่ยอย่างที่บอกก็คือเป็นงานเสริมไงคะ งานหลักก็คือประกันชีวิต เพราะนั้นเนี่ยก็ทำแบบเป็นงานเสริม ทำตามตามออเดอร์ลูกค้าเหมือนเดิมเลยค่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ที่จะตั้งใจขายหรือขยายงานเลยนะช่วงนั้นนะคะ อย่างที่บอกเราไม่มีความรู้เลยตอนแรก เพราะนั้นเนี่ยหนิงก็เลยง่ายๆเลยค่ะ ทำตามผู้นำเลยค่ะ ผู้นำบอกอะไรว่าต้องเรียนรู้ที่นี่ต้องไปอบรมที่นั่นต้องสัมมนาที่นี่ เดี๋ยวฉันจะทำกิจกรรมนะ หนิงทำตามเขาทางผู้นำแจ้งแนะนำหมดเลยนะคะ คุณพิพัฒน์จัดอะไรอบรมสัมมนากิจกรรมหนิงไปหมดทุกที่ เป็นคนชอบเรียนรู้ค่ะ แล้วก็ชอบกิจกรรมด้วย แต่อย่างที่บอกมันก็ยังไม่ได้จริงจังอะไรมาก แต่อย่างที่บอกเป็นคนชอบเรียนรู้ แล้วอยู่คลุกคลีกับมิตรแท้มาได้ประมาณสามปี ก็เริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ เอ้ย ทำไมเวลาเราทำมิตรแท้เรารู้สึกมีความสุข แล้วก็สนุกทุกครั้งที่เราไปทำกิจกรรมกับมิตรแท้เลย แล้วแถมเราก็เริ่มเห็นว่า เอ๊ะ คนในองค์กรเนี่ย คนในทีมของคุณพิพัฒน์เนี่ย มีหลายคนเลยนะ เขาก็คือเขามีความเจริญเติบโตในในในอาชีพมิตรแท้ จริงๆแล้วนะเราก็น่าจะทำได้นะเราก็เราก็เหมือนเหมือนเขานะ เออก็เลยตั้งใจคราวนี้คราวนี้ตั้งหลักเลยค่ะว่าจะต้องทำมิตรแท้อย่างจริงจังนะคะก็เริ่มหาคนเริ่มขายมากขึ้นนะคะเริ่มวางแผนว่าจะต้องทำเดือนละเท่าไหร่ยังไงจากเดิมที่ไม่เคยสนใจเลยว่าจะต้องได้ฉันจะขายได้เลยเท่าไหร่นะคะจนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะหนิงมียอดผลงานที่สามารถจะเปิดสำนักงานได้ก็เลยขอเปิดสำนักงานโดยสำนักงานที่แรกหนิงเป็นที่บ้านของหนิงเองค่ะหลังจากที่เปิดสำนักงานหนิงบอกเลยว่านั่นคือจุดเปลี่ยนเพราะว่าหลังจากที่เปิดสำนักงานมาปุ๊บเนี่ยไม่มีเดือนไหนเลยที่ เป้าหมายหรือผลงานเราจะลดลงมีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกปีมีตัวแทนท่านหนึ่งได้พบกับลูกค้ารายใหญ่นั่นก็คือลูกค้าที่ทำประกันมัคคุเทศก์นั่นเองนะคะซึ่งเดิมเนี่ยเรา เป็นผู้จัดการแค่แสนกว่าๆเท่านั้นเองนะคะพอมีประกันภัยมัคคุเทศก์เข้ามาปุ๊บโอ้โหยอดก้าวกระโดดในทีนี้สองแสน สี่แสน หกแสนมาแบบ มาแบบเหมือนงงๆนะคะทำให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยหนิงได้รับตำแหน่งได้รับรางวัลนะคะเป็นผู้จัดการยอดเยี่ยมอันดับสองของทีมงาน เอ็ม ที ซี โดยขึ้นรับรางวัลเป็นโล่รางวัลเกียรติยศจากท่านสุขเทพนะคะซึ่งเป็นรางวัลแรกที่รู้สึกภูมิใจมากที่อยู่ในมิตรแท้ประกันภัยหลังจากที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะเราเติบโตอย่างอย่างเต็มที่และก้าวกระโดดเลยเราก็คิดว่า คือต่อไปมันต้องมันต้องไปมากกว่านี้แน่นอนแล้วอยู่ๆเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนั่นก็คือสถานการณ์โควิด หลายๆคนหลายๆธุรกิจล้มละลายหลายๆคนตกงาน แล้วของหนิงก็เช่นกันค่ะประกันภัยมัคคุเทศก์จากเดือนละหกแสนที่ที่มีจากประกันภัยมัคคุเทศก์อย่างเดียวนะคะก็คือเป็นเหมือนครึ่งหนึ่งของ ผลงานทั้งหมดของสำนักงานก็ว่าได้หายเป็นศูนย์เลยค่ะเป็นไงคะรู้สึกเลยค่ะว่าโอ้โหช็อกเหมือนกันนะคะแต่เราก็ตั้งสติเพราะว่าอะไรคะเรายังมีประกันอื่นๆเหลือไงคะประกันรถก็ยังอยู่ประกันอุบัติเหตุก็ยังมีประกันบ้านประกันอื่นๆก็ทำให้เรายืนแล้วก็สามารถที่จะดำเนินชีวิตครอบครัวต่อมาได้ผ่านวิกฤตการณ์โควิดนั้นมาได้ ไม่ใช่แค่วิกฤตการณ์โควิดนะคะ มีอีกวิกฤตการณ์ที่หนิงโดนช่วงก่อนที่จะถึงโควิดด้วยซ้ำนั่นก็คือสามีโดนถูกเลิกจ้างอีกนะคะแต่วันนี้เพราะว่าเป็นเพราะมิตรแท้ประกันภัยค่ะทำให้หนิงก้าวผ่านอุปสรรคในช่วงทั้งโควิดและที่ครอบครัวมีปัญหาในเรื่องของรายได้เข้ามาจนกระทั่งถึงวันนี้ทำไมต้องมิตรแท้ง่ายๆเลยค่ะข้อแรกวันนี้ไม่ต้องมีเงินทุนเลยสำหรับมิตรแท้แค่คุณมีใจที่จะเรียนรู้ฝึกฝนลงมือทำแค่นี้คุณก็ทำได้และสองก็คือในเรื่องของวันนี้มิตรแท้ประกันภัยไม่มีฤดูกาลในการขายค่ะเราก็สามารถที่จะขายประกันได้ผ่านในส่วนของระบบออนไลน์นั่นเองนะคะเป็นไงคะวันนี้แค่มือถือเครื่องเดียวค่ะ วันนี้ขอให้มี ไวไฟ หรืออินเทอร์เน็ตนะคะไม่ว่าเราจะไปตรงไหน หรือหนิงเนี่ยจะเป็นที่จะเป็นอะไรที่เป็นคนที่อิสระทางด้านเวลา แล้วก็มีอิสระทางด้านการทำงานมากๆเลย แล้วก็ใช้ชีวิตแบบอิสระ แล้วก็เราเป็นแม่เป็นครอบครัวเดี่ยว เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาลูกไปไปสอบหรือว่าไป เรียนพิเศษเราก็ต้องพาไปทุกๆที่ใช่ไหมคะ ระหว่างที่รอลูกเนี่ยหนิงต้องมีมือถือติดตลอดเลยนะคะ นั่งร้านกาแฟบ้างหรือบางทีก็นั่งโต๊ะทำงานแถวๆที่ลูกเรียนพิเศษนั่นเองต่อหรือแม้กระทั่งคีย์กรมธรรม์ให้ลูกค้าก็สามารถทำได้ วันนี้สะดวกมากๆสำหรับมิตรแท้ประกันภัยของเรานะคะ และสุดท้ายนะคะในส่วนของทำไมต้องมิตรแท้ประกันภัยก็คือแน่นอนค่ะ วันนี้เราสามารถส่งต่อธุรกิจให้กับลูกหลานเราได้ แน่นอนค่ะ เราคนเป็นแม่มีลูก วันนี้เนี่ยถ้าวันหนึ่งเกิดเราเป็นอะไรขึ้นมา ลูกเราก็สามารถที่จะมารับช่วงต่อในส่วนธุรกิจมิตรแท้ประกันภัยได้ หรือวันหนึ่งเขาเรียนแล้วตั้งใจไปทำงานอย่างอื่น แล้วเขาเกิดเบื่อ หรือเกิดอยากกลับมาอยู่บ้าน เราก็มีธุรกิจที่มั่นคงให้ของมิตรแท้ให้กับเขา และสุดท้ายอยากบอกว่าวันนี้ขอขอบคุณมิตรแท้ประกันภัยเป็นอย่างมากนะคะ หนิงหนิงเชื่อเหลือเกินนะคะว่าทุกๆคนเนี่ยมีเป้าหมายที่จะประสบความสำเร็จในมิตรแท้เช่นกัน เพียงแต่ว่าเป้าหมายของแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันแน่นอนค่ะ วันนี้หนิงอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จอะไรมาก แต่ก็ถือได้ว่ามีความมั่นคงแล้วก็ดำเนินชีวิตได้อย่างไม่ลำบากเพราะมิตรแท้ประกันภัยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ